สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ สู่ช่องของ one Trader นะคะ วันนี้มาเจอกับโบอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้นะคะโบจะพามาวิเคราะห์กราฟนะคะ ประจำสัปดาห์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนถึงวันที่ หนึ่ง ธันวาคมนั่นเองค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะมีแนวโน้มในขาขึ้นที่สูงเลยนะคะ เพราะว่าในปัจจุบันตอนนี้เนี่ย เขานะคะใน time frame Month เนี่ยได้มีการลงมาใช้นะคะในส่วนของ engulfing ขาขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยจะมีแนวต้านนะคะอยู่ที่โซนของราคา หนึ่งเก้าแปดเก้า และ สองศูนย์เจ็ดแปด ค่ะ ซึ่งสองโซนนี้เนี่ยก็ยังคงมองว่ามีโอกาสที่จะขึ้นไปหา สองศูนย์เจ็ดแปด ได้เลยนะทุกคน เพราะว่าใน time frame ที่เล็กลงมาไม่ว่าจะเป็น time frame week เนี่ยหรือ time frame ที่เล็กลงกว่านี้ค่ะ เริ่มต้นที่จะทำ base ในฝั่งขาขึ้นแล้ว และซึ่งสำหรับ time frame week ของเรานะคะจะมีแนวต้านอยู่ที่ราคา สองศูนย์หนึ่งหก ที่เพิ่งมาใช้เมื่อเช้านี้เองเลยนะคะทุกคนสำหรับวันจันทร์นี้นะอ่ะต่อมานะคะสำหรับโซนต่อไปเนี่ยเห็นไหมคะว่าโซนนี้เนี่ยทั้งโซนเลยเขาทำท่าเป็นรูปแบบของการพักตัวนั่นเองนะคะเดี๋ยวโบจะเอาเส้นนะคะเอากรอบแล้วกันเนาะเอากรอบสีเหลืองมาตีให้กับพี่ๆทุกท่านนะคะจะได้เห็นว่าโซนตรงนี้นะคะเป็นโซนที่เขากำลังเกิดการพักตัวนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับโซนพักตัวโซนนี้นะคะมีโอกาสที่เขาจะทำเป็นแท่งเบรกนะคะก็คือทะลุแนวต้านขึ้นไปได้เลย สองศูนย์เจ็ดแปด เลยมีโอกาสที่จะไม่ไกลเกินเอื้อมเท่าไหร่นักนะคะสำหรับโซนแนวต้านล่าสุดเนี่ยก็คงเป็นเพียงแค่ด่านเท่านั้นนะคะทุกคน และสำหรับแนวรับนะคะจะมีแนวรับนะคะอยู่ที่ ราคา หนึ่งเก้าสามเจ็ด นั่นเองค่ะทุกคน และโบนะคะจะเปลี่ยนถ้าเป็นแนวต้านเนี่ยโบจะใช้เป็นสีแดงนะ และถ้าเป็นแนวรับนะคะโบจะใช้เป็นสีเขียวนั่นเองค่ะทุกคนจะได้มองเห็นกันชัดขึ้นเนาะ ต่อมาค่ะเรามาดูกันที่ time frame day กันบ้างนะคะสำหรับ time frame day นั้นนะคะจะมีโซนไหนกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยค่ะ คือจริงๆโบเป็นคนชอบแบบว่ากราฟยาวๆนะ เพราะว่าติดเทรดในพวก เอ็ม ที ไฟว์ มานะคะของราคา หนึ่งเก้าเก้าแปด มาแล้วนะคะทุกคนที่เป็นแนวรับนะ แล้วก็แนวรับสวยๆอีกจุดหนึ่งเนี่ยจะอยู่ด้านล่างเลยนะคะ ซึ่งแนวรับสวยๆอีกจุดหนึ่งจะอยู่ที่ราคา หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด ค่ะ และโซนนะคะ หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง นั่นเอง ซึ่งแนวรับสองเส้นนี้นะคะถือเป็นโซน demand นั่นเองนะคะทุกคน ถ้าเขาลงมาเก็บตรงนี้ได้เนี่ยถือว่าสวยงามยิ่งนักเลยนะคะสำหรับใครที่รอเปิดออเดอร์ buy อยู่นั่นเองนะคะ ทีนี้สำหรับแนวต้านบ้างนะคะ แนวต้านของเราเนี่ยจะมีอยู่ที่โซนของราคา สองศูนย์สามแปด นะคะ แล้วก็โซนของราคา สองศูนย์ห้าสอง ประมาณนี้นะคะ ซึ่งโซนนี้เนี่ยถือเป็นโซน supply นั่นเองนะคะทุกคนมีโอกาสที่เขาจะขึ้นมาแตะนะ แล้วเขาก็สามารถที่จะลงได้นะคะในการแตะครั้งแรกนะคะทุกคนก็มีโอกาสที่จะเข้าหน้า sell สั้นๆได้นะคะ ทีนี้ค่ะต่อมานะคะก็จะมีแนวรับนะคะที่สวยๆเลยก็คือยังไม่อยากมองข้ามนะคะจะอยู่ที่ ราคาของ หนึ่งเก้าหกสาม และ หนึ่งเก้าห้าเก้า ค่ะทุกคน ซึ่งโซนนี้นะคะก็ถือเป็นโซน Rally Base Rally นั่นเองนะคะมีโอกาสที่ถ้าเกิดวันนี้เนี่ยกราฟเขาร่วงลงมาได้นะคะก็มีโอกาสที่เขาจะดีดขึ้นกลับไปได้เลยนะคะแต่โบมองว่าตอนนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะดีดขึ้นได้แล้วนะ เพียงแค่ว่าต้องอาจจะต้องรอทำการสะสมแรงนะคะหรือทำโซน base อีกรอบหนึ่งนะคะแล้วก็ทำการดีดขึ้นนั่นเองค่ะทุกคน ต่อมานะคะในส่วนของแนวรับ time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยจะมีอยู่ที่โซนนะคะราคา สองพันสองร้อย นั่นเองนะคะซึ่งสำหรับโซนนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่เขานะคะจะเปลี่ยนจากแนวต้านเดิมมาเป็นแนวรับใหม่นั่นเองค่ะทุกคน และสำหรับแนวต้านนะคะใกล้สุดของเราเนี่ยจะมีอยู่ที่ราคา สองพันสองร้อยยี่สิบสอง นะคะทุกคน ซึ่งโซนแนวรับแนวต้านนี้นะคะสามารถที่จะใช้ได้ในการที่เขาเนี่ยมาสัมผัสเป็น first price นะคะก็คือการสัมผัสครั้งแรกสามารถที่จะเก็บออเดอร์ได้เลยนะคะสุดท้ายนี้นะคะสามารถใช้แนวรับแนวต้านนี้ได้ทั้งสัปดาห์เลยนะคะทุกคนสำหรับแนวรับแนวต้านไหนที่ยังไม่ได้ใช้นะคะสามารถเก็บไว้ใช้ได้นะคะและสำหรับข่าวสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะเดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยค่ะ